ไปที่ไหนก็อยู่ได้วะเนี่ย
ทุกคนต้องปกป้องกูกูเป็นหมอ
อ่าทุกคนไปกันหมดแล้วเหรอ
ไปละ
ไหนอะ นี่คือเป็นไหนเนี่ย
ไม่รู้
ไปซ่อม
เอ้ย
หมอเป็นหมอ
รถไหมอ่ะ
เพื่อนนะ
เฮ้ย หมอหมอ
ไม่ถ้าข้าง ล่างมันมีอีกอะข้างล่างมันก็มีตึกสีต่างๆอีกอะ
<laughs>
เฮ้ยหมวกหมวกหมวกได้หมวก
มันเยอะ ต้องไปอันใกล้ๆก่อนแล้วกัน
ตำรวจดีกว่าเท่กว่าเยอะ
แรงใช้แรงก็มาปิก
แรงอยู่
ไปไหนอะไปไหนข้างล่างอะข้างล่างเลย
ไปข้างล่างใช่ไหม
อืม
เพราะไม่มีใครขาดอะไรนี่
ไม่ขาดอะไร
ข้างล่างซอมบี้เยอะมากเลยนะ
สีชมพูเหมือนเป็นอาหารปะ
มีซอมบี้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 
คันนี้ขึ้นได้นะ
ซอมบี้โอ้โห
ต้อง
ซอมบี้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 แยกกันแยกกัน
อันนั้นกูเก็บไม้อะเฮ้ยมีกระเป๋าด้วย เฮ้ยขวดวิ่งไปอย่างนั้นเลยเหรอใจเย็น
ไม่มีใครวิ่งมาหากูเลย
นี่
ไหน
มันถึกจังวะตัวนี้
มาอีกตัวแล้ว
เยอะยิบหาย เอ้ยโห
เรียบร้อยหัวแตก
ไอ้ข้างล่างเป็น
เดอะเดรกเหรอ
The Drake เนี่ย
ร้านเหล้าเหรอ
มีซอมบี้กลางถนน
เดินลงข้างล่างแล้วนะ คน
ซอมบี้ซอมบี้อะ
ว่าแล้วเชียวเดอะเดรก
เมาเงินทีนี้
บ้าเหรอ
ใช่
ไป
เมาแน่
มีบุหรี่ปะ
ไปมี
นี่ไงนี่ไงบุหรี่อยู่บนโต๊ะ
ไฟแช็กด้วย
ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
ซอมบี้มาแล้ว เอ้ามึงขยับไป เออ ล้ม
ซอมบี้แม่งอยู่เคาะอยู่ข้างในด้วย
เรียบร้อย
อ๋อข้างหลังประตู
เอาพี่อุ๋ยในครัวอีกเหรอ
เฮ้
รอยบุหรี่เต็มเลยน้อย
ว่าเดินตาม
อ่ะ40 อันบนพื้น
วิ่งเข้าครัวก่อน <laughs> อันดับแรก
โอ้โห
กวาด
เบียร์ ของเต็มเลยแอลกอฮอล์เบียร์
ไวน์แดงโหร้านนี้มันร้านเบียร์ไม่มีเหล้าเลยว่ะแม่งขายแต่เบียร์
เบียร์โหนั้น ถั่วลิสงอ่ะ
เออมีแค่เบียร์กับไวน์
อุ้ยเบสบอลแบทกูได้อาวุธแล้ว
หยิบออ
ฮะแล้วไปบอลแบดเหรอ
อ่า
เอามานี่เอามานี่
มันทำตะปูนี่เพิ่ม
ใช่
เพิ่มความแรง
เป็นนีแกน
อยู่เดอะเด็กอยู่ปะ
อยู่
เป็นนีแกนได้
เฮ้ยอันนี้แค่
ไปดีกว่าไม่เห็นมีอะไรเลย
เอ้ย
เจอ bourbon ปะ bourbon มันเอามารวมกับเหล้าได้เอ้ยพวกสำลีอะไรพวกนี้ได้นะฆ่าเชื้อ
เบอร์เบิลอยู่กับขวดหนึ่งอัน
มีร้านยาปะวะแถวนี้
โอเค จะเอาอะไร
หมออยู่ตรงนั้นนะเออ
หาหมอ
มันเริ่มคลื่นไส้
หมออยู่กับตัว
มันเริ่มคลื่นไส้อะ
มัน
<laughs>
โอเค
ทำอะไรไม่ได้มึงกำลังจะตาย
เดี๋ยว
ถ้ากูรักษาโรคซอมบี้ได้มันคงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
โอ้ยข้างหน้าบ้านช่วยด้วยโหซอมบี้สี่ตัวอยู่หน้าบ้าน
กู unpack เดี๋ยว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 เพิ่งดิ ไอชิบหายละ กูเอ้า
วิ่งออกไปก่อนวิ่งออกไปก่อนวิ่งออกไปก่อน
โอ้ยขวดสะดุดอ้าโอเครอดรอดรอด
โอเค
เฮียสู้ในนี้มันงง
ไม่ตีวะไอ้แค่ผลักทำไมวะ ทำไม
กด Q กด
โอ้โห
Q มันจะเรียกเออแยกก็แยกไป
อ๋อ
เออ
โอเค
เฮ้ย
แตกหนึ่ง
เดี๋ยวไม่กู
แต่อีกหนึ่ง
ตะปูไปไหนแล้ววะ
คนไม่เป็นไร คนไม่เป็นไร
ไม่ใช่
พี่ได้ bourbon แล้วพี่ได้
ก็
bourbon แล้ว
กรอบ
กรวมกรวม
กรอบ
ขวดบาดเจ็บ บาดเจ็บนิดหน่อยเองสี่จุด
ฉันกำลังจะตายอีกไหมไม่เธอ
บาดเจ็บ
มันดีอยู่นะแต่แม่งพังเร็วเหมือนกันนะ
อย่างแรงอูอะอย่างแรง
เฮ้ย
นี่
อยากได้เลยเนี่ย
อยากได้แล้วเหรอ้
ไอ ร้อยตำรวจเอกพร้อมบริการครับผม
ช่วยด้วย
นีแกน
ทำความช่วยคนหน่อย
ไหนขอดูสิ Remove light bulb คืออะไรวะทำไมกูหยิบหลอดไฟออกมาได้วะ
ไอสีเนี่ยข้างล่างเรานี่คืออะไรวะเนี่ย มันเป็นโรงภาพยนตร์เหรอวะ
ต้องลองไปดูโอ้โห
ไม่ใช่มันเป็นศาลาพัก
ขวดโอ้โห
จริง พันแผลด้วย
ฆ่าเชื้อก่อนนะ เอาเหล้าล้างเอาเหล้าล้าง
<chuckles> โอ้ยโอ้ย
ของ
โอ้อันนี้
ของ
ระเบิด
แผลใหญ่คงจะแสบนิดนึงนะ เอาเหล้าล้าง
<laughs>
โอ้โหเสียงเหล้าอื้อหือ
โอ้โห เสียงเล่าจริง
อ๋อ <chuckles> ใช้หลอดดูด
รอยข่วนโอเค
พี่เข้ารถคันไหนไปวะ
เย่
อ๋อ
เนี่ยว่าอ๋อแถวนี้มันเป็นร้านเยอะเลยเนี่ยเข้าเก็บ
เยอะเลย
ใช่ ตรงนี้แหละที่บอกว่าเมือง
กูไม่กล้าเข้าไปเลย เฮ้ย
กดทิ้งเหล้าไว้ให้พี่ได้ปะ เบอร์เบิลอะ
ได้ ทิ้งไว้ที่พื้นละ
ไม่ใช่มันมีเต็มเลยอ่ะ
อืมยังไม่มีอ่ะ
มีแต่เบียร์
มีแต่เบียร์
อ๋อต้องเป็น
ต้องเป็นเบอร์เบิล
นี่ศพใครวะเนี่ยมีกุญแจบ้านด้วย
ตัวกูเหมือนถือไม้ปิงปองเลยโอ้
หรือว่าถ้าไม่พิงปอง
แถวนี้ก็ดู
หรือว่าถ้าไม่ได้ขึ้นว่า
เฮ้ย
infect กูไม่จำเป็นต้องฆ่าเชื้อป่าวะ
ใช่ไม่จำเป็น
มันจะได้ไม่เปลือง bourbon เพราะใช้เมื่อกี้
อยู่ชั้นสองก็ดูอยู่ดีดีนะ
เดอดูดีนะ
ดูปลอดภัย
เดอ
ปลอดภัยดีนะ
อืม
เพราะกว่าจะขึ้นมาถึง อ้าวพูดถึงมึงก็
เราก็นอนหลับกันหมดแล้ว
เอามีกันวะ
พูดถึงมึงก็มาเลย
เกือบอะ
โอ้โหหัวมึงแข็งมาก เออโห
อืม
เฮ้ย
มีหลายห้องด้วย
เฮ้ย
ใช่
กูอยู่สองคนกับปิ๊กกูรู้สึกไม่ปลอดภัยเลยว่ะ ไม่นะแม่กูไม่ได้ว่าอะไรนะ
อยู่ข้างนอก
เออ
อ่า
หันมา
<chuckles>
เหมือนในหนัง ไม่นะ
กำลังก้มๆเงยๆอยู่
<laughs>
ไม่นะ
กูเก็บที่เปิดก่อน
มีเค้ก ข้างๆมีร้านเค้ก กินก่อน กินก่อนที่มันจะ
ตาย
ก่อนที่จะเน่า
เราเน่าเหรอ
ใช่เค้กก็ระยะ
<laughs>
อ๋อ
เวลาเค้กมันก็เน่าไง
<chuckles> อร่อย
อร่อย
อุ๊ยเค้กน่ากินมาก มัฟฟงมัฟฟิน oatmeal พาย โอ้สุดยอดสุดยอด เอาละเอามีทางเดินแค่นั้นนะนะ ร้านนี้ดีว่ะ
เฮียกูเก็บของมาสนักเลย
ตัวกูโคตรหนักเลยตอนนี้
ต้อง
จริง
เอามาเยอะเลยเหรอ
ไม่ได้ค่อยเก็บอะไรเท่าไหร่
เก็บไว้ก่อน
อืม
ของของ
เผื่อ
ของกินนี่กูแทบไม่เก็บเลยนะกูเจอแล้วกินเลยเจอแล้วกินเลยไปเรื่อย
ไปไป
กูอาหารกระป๋องเต็มตัวอยู่ได้เป็นปี
กลับที่เดิมเอาของไปเก็บก่อนเพราะกูกำลังจะตาย
เอ้ยตายจริงปะเนี่ย
จริง
หายจริงติดเชื้อ
ติดเชื้อน่าจะตายจริง
เฮ้ยกูอยู่กับปิ๊กสองคน
โอ้
เฮ้ยมึงไปอยู่ไหนกันแล้วเนี่ย
เอาแล้ว กูอยู่บ้าน
อดเดิน
กูมาเก็บของ
อดเดิน อ๋อ
ๆเราจะเอาบ้านนั้นเป็นที่ตั้งเหรอ
ก็ชั่วคราวไปก่อนแต่ ในขณะที่ยังไม่เจออะไร
กินถั่วปะ
ซอมบี้มาสามตัว เดี๋ยวนะ เฮ้ เฮ้เฮ้
เอ้ยพอแล้วทีเดียวเดี๋ยวมันมากันอีก
อ๋อ อ๋อนั่นไงมันอยู่ตรงในนั้นเต็มเลย
ไหนวะฮะ
บุช
ว้ายออกมาไม่ได้อะดินะ
ไอ้พาสต้ามันหนักจังวะ เพิ่งเห็นนะเนี่ย
<laughs> ทำอะไรมองอ่ะ
ห้องกระจก
<laughs> ร้านอาหารไม่มีอะไรเลยข้างใน
มันอยู่ในของมันอยู่ในครัวเลย
เฮ้ยตรงนี้ไม่มีคนเลยไอ้มอน ขวดลากไปหมดละ
ขวดลากไปหมดแล้ว มันยังหลงเหลือข้างในนิดๆหน่อย
ต้องมองก่อน
ๆเฮ้ย ร้านหนังสือ
ไม่ต้องอ่านละ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันวิ่งมา หนึ่งสองสี่ตัวห้าตัวข้างนอก ไปดีกว่า
ตรงไหนอย่าเพิ่งไปไกลค่อย
อยู่ข้างไม่ขวดก็อยู่ข้างหน้าร้านเนี่ยแหละ
ๆอยู่ใกล้ๆฮะเฮ้ยนี่มันร้านซักผ้าว่ะ
ไม่ใช่เหี้ยมันซักผ้าตรงไหนวะน่ะ
ร้าน เฮ้ยเต็มเลยน้อย
โอ้โอ้ยอย่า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 ตึงหลัง โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยกัดวืดเหรอ โอ้
ได้กระบองตำรวจแล
นี่มัน้
ว
นี่มันวิชเหรอ
เออ วิช เหมือนอยู่
ไม่ใช่วิทย์ศพกู
<laughs> นี่มันอะไรวะเนี่ยศาลากลางจังหวัดเหรอ
ใช่สารกลาง
ศพกูตัวที่ตัวไหนไม่รู้ แก้ผ้ามาที่เอาของไปให้บ้านอาร์ตก่อน เปิดประตูหน่อย
ว้าว ตื้อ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 
เอ้ยเน็กไทว่ะ
อะไรเพราะมันคอ มันกันขวนสิบ
จริงปะเนี่ย
โอ้โหแม่งรู้
กันไว้ก่อน
ใช่กูก็กันไว้ก่อนเลย
แตกสักที
เฮ้ยห้องหรูใช่
ห้องประธานาธิบดี
อืมตรงนี้
มันเคาะตรงไหนวะ
ตรงนี้น่าจะเป็น lighthouse
ไหนวะการป้องกันกู ต้นแขนซ้าย
Looking for beginner
โอ้โห
ลำคอ10
หาคำคอ
ลำคอกูใส่เน็กไทมันกันปะวะ
ข้อมูลหนังสือเต็มเลยอ่ะ First Aid Beginner
Beginner ไม่เอาเอาแบบ
Intermediate
Intermediate เอา ข้างบนใช่ไหม
เฮ้ย
ข้างบน แต่คนเก็บมาละ โอ้แต่ขวดเลือดออกโอ้ยพี่โอ้ขวดไม่ไหวแล้ว
ชั้นสองเหรอ
ชั้นสอง
เฮ้ยทำไมเห็นน้อย
อะไรครับมันต้องมีปืนนี่
โอ้โหเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้ขวดไปโดนอะไรมาไม่รู้อะ
เดี๋ยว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  ฆ่าเชื้อก่อนมันมี infect
ขวดเหยียบแก้วแน่เลย
ไม่รู้แล้ว
โอ้
ก็
ต้องช่วยขวดให้ได้
เหยียบอะไรมาวะ <chuckles>
มันคำว่า infect อะมันไม่หายนะแต่ว่าล้างเอ้ยฆ่าเรียกว่าฆ่าเชื้อไปแล้วอะ
ไม่
อิน
มันมีปัญหาไปเอฟเฟกถ้าไม่ใช่ซอมบี้อ่ะ กูเคยหาอยู่ถ้ามันไม่ใช่ซอมบี้อะ
นึกว่าแบบนึกว่ากดฆ่าเชื้อแล้วหายเลย
อ๋อไม่ได้
เรียบ
โอ้โห
หายเลยอย่างนั้น
ตู้อะไรวะเนี่ย
เขาทำไมขวดถึงไม่เห็นคำว่า infect วะ
magazine เต็มเลย
เป็นแค่หมอที่เห็นใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้
แต่กูก็เคยหายเหมือนกันนะเออ
ไม่แต่
ดวง
ที่ไม่หายคือไอแผล infect อะมีคำว่า
ป่วย
bite bite อะมีคำว่ากัดอะกัด
อ๋อ
กัดและ infect อะนั่นคือเดี้ยงชัวร์
เออ
ประตูนี้เจะละประตูเหล็กเนี่ย
ปลดปล่อยมันออกมา
ไหนควรขอหนังสือไอ้นี่หน่อยดิ
กูเปิดนะ
ขวาสุดด้วยเนี่ย
โอเค
ไม่ขี้ First Aid Intermediate โอเค
เจอปะ
มีกว่า
ตรงนี้นี่นี่เม็ดเมตรงนี้
อ่ะ
ตอนนี้แรงมันหลีแล้วเหรอ เออหลีหมดแล้ว
ใช่ห้าทุ่มครึ่งดีแล้ว หึทำไมขวดถามงี้ขวดไม่ได้อยู่กับหน้าจอซอมบี้เหรอ
น้ำยา
เปล่า
อืม
บุรี
เฮ้ย
ทูบ็อก
เปล่าไปไหนแล้วเนี่ย
<laughs> บล็อกแล้วหนึ่ง
บอกแล้วเนอะ พี่อาร์ตไปไหนพี่อาร์ตมีคอนทอด้วยเหรอ
ใช่
เฮ้ย
คอทอคืออะไรวะ
กระบองตำรวจ
คอน
อ๋อค้อนหิน
คอนหิน
เฮ้ยกระบองตำรวจแม่งโหดจัด
เออ
โหด ไปไหนดีอะพี่อาร์ต
ไม่ค่อยมีอะไรเลยเนี่ย
จริง
แล้วก็สำรวจเนี่ยมันดูแมวดีมันเขียวๆตึกตั้งเยอะแยะแถวเนี้ย
มาทางนี้ดีกว่าพี่อาร์ตตรงนี้นะ
ไม่หมายถึงตึกเนี้ยไม่มีเออแต่เนี้ย
เออนี่มันเป็นโซนการค้า
กด
เออ
กดจะ มาตรงนี้ดีมันมีร้านหนังสือใหญ่ๆอยู่นะ
ไปพร้อมกันนี่เดี๋ยวตาย
แล้ว ไม่เราเอาบ้านแถวนี้เลยไหมเอาไว้ ไอ้ชั้นสองบาร์นี่ดีนะเว้ยกูรู้สึก
ชั้นสองบาร์ไหนอันนี้เหรอที่นี่เหรอ
ไม่ใช่บาร์ที่เราเนี่ย
ชั้นสองบาร์
อ๋อบาร์เออ
เพิ่งออกมาลืมแล้ว
อืม
เออ
<chuckles> ที่นี่มันเหมือนบาร์ตรงไหนเนี่ยหือ
อ๋อตอนนี้คือทาวน์ฮอลล์เป็นศาลาเมือง
ไป ใช่
เนี่ย
นี่มาทางนี้
เนี่ยแล้วเราก็ค่อยประกาศใครที่ยังรอดให้มาทางนี้ที่นี่ปลอดภัย
จริงไม่มีใครมา
เราสร้างกลุ่ม
เอาปากกาเขียนได้ไหม
ได้เขียนที่พื้น
ได้
ตั้งท่าครับ
กูอยู่ร้านกาแฟ
ขวดเปิดแล้วถอยออกมา
ไม่ได้ มันเปิดไม่ได้ อ้าว
เอ้ยวิ่งเร็ว
เปิดได้แล้ว
มีร้านกีฬาป่ะอยากจะได้ไม้เบสบอลมีดี
อยากได้ไม้เบสบอลน่ะจริงโหด
อยากเป็นดีแกน
แล้วทำไมไอ้พวกนั้นมัน
โง่
เออ อ้าวมันก็ไม่เอาด้วยนะ
เอ้ยดูมัน หวดมันขวด
โอ้ยข้างในเต็มเลย
วิ่งวิ่งออกมาวิ่งออกมา
ถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อนข้างในเยอะ
ทำไมกินเค้กมันบวกความน่าเบื่อวะมึงไม่ชอบกินเค้กเหรอ
มันหวานเลี่ยน
มัน ลดความเบื่อหรือเปล่า
มันลดความเบื่อไหมอะ
หมายหมายถึงลดความเบื่อเปล่า
มันสีเขียวป่ะล่ะถ้ามันสีเขียวคือ
ไม่ สีแดงบวกบอร์ดอม
อ๋อสีแดงคือเบื่อ
อ๋อ
ตีหัว
แล้วตัวกูไม่ชอบกินเค้กเหรอ
อ๋อตรงนี้มีร้านหนังสือด้วยนี่หว่า
โอ้ย
โอ้ยกูได้ยินเสียงกอล์ฟแล้ว
ขวดได้อีกแผลใหม่แล้วพี่โอ้
โอ้ โอ้
พี่อาร์ตช่วยด้วย
โอ้หนังสือเต็มเลยว่ะ มันมีร้านหนังสืออะหนังสือแล้วแบบชั้นหนังสือคือแบบ
เต็มทุกอันอะ
น่าอ่านเหรอ
ไม่ใช่หนังสือคือแบบเต็มเลยอะแบบ
อืม
เดี๋ยวกูเหนื่อยกูขอพักก่อน
มาพักในร้านมาพักในร้าน
ไม่เอาในร้านมันเยอะแน่เลยมันน่ามีอีกเต็มเลยขวด
เฮ้ย
3-4 ตัวนั่นมาอีกแล้วโอ้โห
ไปไปไปแล้วไปแล้วไปเถอะ ไปไหนดีอะ
นี่ไงเวส
ผมไปหา
เนี่ยไปหาอูก่อนเออเนี่ยเดินกระพีกแล้วเดินกระเพกอะ
ไปหาพี่โอก่อน อยู่ไหนอะ อยู่กับผี ไหนอะพี่โออยู่ไหนอะอยู่ในฮาวฮอ
ทาวฮอลมั้ง
อยู่ร้านกาแฟข้างๆทาวน์ฮอลล์
เฮ้ยต้องฆ่าก่อนไหมขวดไม่นั้นเดี๋ยวมันลาม
อร่อยไหมอัน ไม่เป็นไร เอาผ้าก่อนดีกว่าวะ เปลี่ยนใจละ
พี่มาละโอ้
ตรงไหนอยู่อีก
ยเกือบ
เกือบแล้ว
ฝั่งของทาวน์ฮอลล์กันเหรอ
อยู่ฝั่งทางเข้าอะที่เราเข้ามากันอะ
อ๋อทางที่เราเข้าไป
หน้า
เกือบแล้ว แผลไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว
ไหนจะไป ทางไหนไปด้วยกันดิไปขวาขวาตึกขวาท่อ
กูใส่สร้อยไม้กางเขนละ
ทอปะ
เฮ้ยมันเดิน
ใจเย็นคุณปอน
เฮ้ยเยอะเยอะเยอะ
คุณต้องรอดคุณปอนคุณต้อง
เดี๋ยว
เยอะ
รอด
เดี๋ยวเดี๋ยวสู้กันสู้กันสู้กันสู้อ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 ู้
โอ้อยู่แป๊บนึง
เฮ้ยนี่มัน
แม่งเยอะเนี่ย โอ้โหนี่แกน เฮ้ยแรงเหรอวะเออ
แรงปะวะ
แรงแรงแรง
แต่ใช่แต่ขีด damage มันเยอะ
คุณปอนคุณมองผม คุณจะต้องรอด
ทำใจดีๆจริง
คุณอาจจะอยู่ได้ไม่นาน แผลเยอะจัง
<laughs>
ทำไมแผลมึงเลอะเยอะขึ้นเรื่อยๆเอ้ยอันนี้เหลือแค่อันนี้ละเหลือแค่รอยข่วนละ
ไอ้ไอ้ ไอ้ตัวนี้คือกูตัว
เฮ้ย
ฮะ
ใหม่ตัวนี้กูสะอาดมากเลยนะกูจะไม่โดนอะไรเลยนะยังไม่โดนกันเปื้อนไม่โดน
กูก็ไม่โดนเหมือนกัน ไอ้กูเฉี่ยวไปนิดนึง
ขวดอะไร
เฮ้ย
แต่กูยังไม่น่าจะเป็นอะไร
กูไม่โดนเลยเลย
ตรงนี้กูก็ไม่โดนอะไรเลยเพราะกูได้กระบองตำรวจมาตอนต้น
กูถลอกเฉยๆเฮ้ย เฮ้ย
เย
เสร็จยังเนี่ยมึงเดินมาเร็ว
้
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มีแป้งมีน้ำตาลด้วยเนี่ยในร้าน
ใช่กูเก็บแล้ว แต่แป้งมันยังนวดเป็นพวกขนมเป็นอะไรไม่ได้
ๆนอยอยู่ไหนวะ
ร้านกาแฟ
ข้างในอ่ะ
เออมีที่ดับเพลิงนะวะ
โอ้ยข้างหน้าร้านเต็มเลย
เข้ามาเข้ามาไม่ต้องรีบ
สามตัวไหมอ่ะ
เยอะ มันมีอีกอ่ะ
เฮ้ยกูไม่ชอบให้มันมาแหวะแหวะตรงปะกระ
โอเคมีประตูข้าง
เฮ้ย
เออ
หลังโอเค
เฮ้ยโดนเปิดประตูเขา
ไม่มีประตูข้างหลังโอเค
เฮ้ยมาช่วยข้าหน่อยดิตรงเนี้ย
กู กูดุ้งเลยเมื่อกี้
กำลังไปกำลังไป
มันมาสี่ห้าตัวละ
จะเข้าก็เข้าเออ
เราสามารถใช้ฟองน้ำมาซับเลือดได้ปะวะสปอน
โอ้ยเฮ้ยมันจับขา เฮ้ยพี่โอ๋
หึ หึ
<laughs> ได้ยินอะไรไหม
ไปเคาะประตู
พี่โอ๋เร็ว เช็คค่าขายหน่อย
ไปเคาะประตู
คุณปอนไหนขอหมอดูอาการหน่อยสิ ได้รอยใหม่มาอีกแล้วเหรอ
โคตรเปลืองเลยเปลืองตายดีไหมเนี่ย
หมอมีแต่พลาสเตอร์แล้วนะหมอไม่มีผ้าที่สะอาดแล้วนะ
เดี๋ยวต้องเก็บเสื้อผ้าไปซักแล้ว
เอ้ยเสียงแม่งลุงลังไปหมดเลยเอ้ย
อ่ะ
หลุกหลัก
อาตัวสะอาดใช่ไหม
กูสะอาดปกติ
อ่า
<laughs>
<laughs>
เอ้ยโอ้โหตกใจหมดมันเคาะอยู่ไหนวะ
ไม่รู้ตรงประตูที่กูเปิดเคลียร์แล้ว
บ้านอื่นแน่เลย
บ้านขวา
กินสดระหว่างทาง
หิวหิว
นี่ไงตู้เนี้ยมีตู้ที่กูอยู่ของสด
นี่เลย โอเค
นี่โอ้โหหยิบกล้วยมาอย่างนี้เลยว่ะสมจริงหาย
ฮะเฮ้ยเหี้ยกูโดน
ตรงไหน
เฮ้ย